ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่แถวบ้านเราเอง เราอยู่นนทบุรีกัน เพราะว่าวันนี้เรามีแผนไปกินร้านร้านหนึ่งซึ่งมาเปิดใหม่แถวบางใหญ่แถวบ้านนี่เองเว้ย จะเล่าให้ฟังก่อนว่าคลิปที่แล้วคลิปพัทยาเนี่ย ถ้าใครได้ดูใช่ปะ คือต้าบอกไปว่าต้าจะไปสั่งแบบว่าตำโอ้ย แป๊บนึงนะ ดูแมปก่อน สี่ร้อยเมตรตรงไปพี่เปา ตรงไปเรื่อยเลยแล้วก็ อ๋อ คือถ้าใครดูคลิปที่แล้วที่ไปพัทยาใช่ปะ คือเราอะบอกว่าเรามีแผนจะสั่งตำแซ่บ by ทรายมากิน คือจะได้พูดว่าวันเนี้ย <laughs> เขาเกินเลยป่ะ ใครที่ได้ดูคลิปที่แล้วที่เราไปพัทยาใช่ไหมที่ต้าบอกว่า เดี๋ยวเราจะสั่งตำแซ่บ by ทรายมากินนะก็คือวันนั้นมัน fail เว้ยเพราะว่าร้านเขาอะไม่เปิดรับออเดอร์ Delivery เราก็เลยแบบชวดโอกาสนั้นไป แต่วันนี้คือเขามาอยู่ใกล้บ้านเรามากเขาอยู่แถวบางใหญ่ ตรงข้ามกับ Central westgate คือเพิ่งเปิดไม่นานนี่เองเว้ยก็เลยชวนเพื่อนมากินเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีอะไรกินบ้างนะจ๊ะตอนนี้เราอยู่ที่ Index Living Mall แล้วนะจ๊ะ นี่คือมัดผมเตรียมพร้อมแล้วกำลังจะเดินหาร้านอยู่ ปาเดี๋ยวไปหาร้านแล้วก็ไปจองคิว โอ้โห เห็น เห็นเขียวๆนั้นปะ เขาจัดแบบว่าเหมือนที่สาขาพัทยาเลยอะเป็นร้านสีเขียวโอ้คนเยอะเหมือนกันนะ โอเค เราอยู่หน้าร้านเราได้คิวแล้ว เขาบอกว่ารอประมาณชั่วโมงกว่าๆ ซึ่งเนี่ยเขาก็จะมีใบแบบนี้มาให้ แล้วก็มีใบให้ติ๊กสั่งอาหารก่อนด้วย ซึ่งเราก็บอกเขาว่า เดี๋ยวเราไปทำเล็บรอชั่วโมงหนึ่ง เพราะว่าคนมันเยอะมากแก มันเปิดบ่ายสอง เออ นี่ก็คือคิว
ปิดสองทุ่มครึ่ง
ปิดกี่โมงนะ
สองทุ่มครึ่ง
ปิดสองทุ่มครึ่งเดี๋ยวเรามาเลือกกันก่อนว่าเราจะกินอะไรบ้าง แล้วก็รอเพื่อน ให้ดูบรรยากาศ
เอาอะไรบ้าง
ที่ต้าอยากกินอ่ะ คือกุ้งแช่น้ำปลาเป็นเมนูที่แบบฉันขาดไม่ได้ ฉันต้องมี
ร้านนี้มีเมนูไหนดังบ้าง
เขาบอกว่า
อืม
มีเหลาเหลาแซลมอนก็คือเป็นเหมือนยำๆแล้วก็ใส่แบบปลาแซลมอนแซลมอนที่นี่เขาจะสดมาก แต่ว่าสาขานี้มันไม่ใช่พัทยาต้าก็เลยไม่รู้ว่ามันจะเหมือนที่เขาเล่าลือหรือเปล่านะ แล้วก
ไหนขอดูเมนูหน่อย
็ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนเดี๋ยวเพื่อนมาใกล้ถึงแล้วที่ต้องสั่งชัวร์ก็จะมีปีกไก่ทอด แล้วก็คอหมูทอด แล้วก็พี่เปาอะไรนะ
ส้มตำไทย
เพราะว่าเธอท้องเสีย <laughs> คนซวยสองพันสิบเก้าเอ้ยยี่สิบเหลาแซลมอนแล้วกันเนาะแต่ต้าไม่กินปลาร้าเพราะว่าต้าแพ้ มาแล้ว
แพ้ติดได้
ดีใจเพื่อนมาแล้ว อันนี้คือเรามาสั่งแบบว่าล่วงหน้าก่อนนะจ๊ะ
ไหนดูหน่อยเมนูมีอะไรบ้าง
เมื่อกี้สั่งอะไรไปบ้างคะ
มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างคะ
เมื่อกี้เราสั่งอันนี้ใช่ไหม
มีเหลาปลาแซลมอน เหลาสามไข่ กุ้งแช่ ตำไทย
คือได้โต๊ะแล้วแล้วแบบมันเร็วมากตอนแรกเรานึกว่าประมาณชั่วโมงนึงแต่ว่าประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆก็ได้แล้วตอนนี้เราก็คือสั่ง มาแล้วนะจ๊ะครึ่งชั่วโมงปะหรือสี่สิบประมาณ
ประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงก็ได้คิวแล้วอะ แต่ว่ามาตั้งแต่ช่วงสี่ห้าโมงนะ
อืม
เป็นไงให้
ไหลบัวกรอบมากค่ะ แล้วก็มะนาวแบบมะนาวแท้อะ
ให้กี่ดาวจานนี้
อร่อย
เต็มสิบเต็มสิบ
สิบไปเลยค่ะ ลองชิมเลยค่ะ
คนบอกว่าจะไม่กินคนท้องเสีย อันนี้คือเราไม่กินปลาร้าเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนรีวิวให้
อันนี้มันต้องบีบเพิ่มเหรอ
มึงกินปลาร้าให้หน่อยดิแล้วรีวิวให้กูหน่อย อันนี้ป่ะปลาร้า เป็นไงมากินเฮ้ย มีเสียง เป็นไง
ก็โอ้นะแต่กูชอบแบบไม่ปลาร้ามากกว่า
จริงเหรอคือมันทำไมอ่ะมันเผ็ดกว่าหรือมันเค็มกว่า
มันมีกลิ่นปลาร้าแบบแต่มันก็อร่อยนะ
มันเค็มกว่าใช่ไหมสรุป
อืมมันจะเค็มกว่า
เออ มีคนรีวิวแทน
อุ้ย อันนี้ไม่ปลาร้าเหรอ
มีปลาร้านั้น <laughs> ไม่ทันแล้ว เออพี่ต่อเดี๋ยวชอบก็ได้นะ
เฮ้ย กลิ่นมันไม่มีเลยคิด มันไม่มีกลิ่นเลยเนาะ
มึงกินคนละอันกันหรือเปล่า เออมีคนบอกว่าปลาร้าจานนึงไม่มีกลิ่นแล้วจานนึงโอ้ยส้มตำมาแล้ว
ตามเรามาแล้ว
A few moments later.
กี้คือรีบเช็คบิลออกมาเพราะว่าคนรอต่อเยอะมากพวกแกที่ต้าไปประมาณสี่โมงกว่าๆใช่ไหมได้กินประมาณห้าโมงแล้วคือก็คือแบบหลังจากนั้นคนก็คือเข้ามาเยอะมากๆเว้ยซึ่งแนะนำว่า ไปช่วงสี่ห้าโมงอ่ะน่าจะเร็วแล้วก็อาหารนะคือรอไม่นานเท่าไหร่เว้ยแล้วก็รสชาติดีมากๆต้ากินกันหกคนประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ต่อคนละประมาณสามร้อยบาทเออก็คุ้มค่าอยู่เนาะราคาก็เท่ากับที่พัทยาเลยใคร มากินก็ลองคอมเมนต์มาได้ว่าอร่อยเหมือนกันหรือเปล่าเพราะว่าต้าไม่เคยไปกินที่พัทยาเนาะ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย